อยากทำเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ได้ด้วยหลักๆ ก็เลยอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชาย แล้วก็บวกกับความเอาเป็นตัวเองเข้าไปใส่ในแบรนด์ด้วย สวัสดีครับชื่อมิวนะคะพงศกรแก่นจันทร์ครับ จบจากสาขาออกแบบแฟชั่นครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.กรุงเทพครับ เริ่มจากตัวเองชอบเป็นคนวาดรูป ก็คือจะวาดรูปมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วพอโตมาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนอะไรเงี้ย เราก็จะมีรับหน้าที่เป็นคนจัดเสื้อผ้าออกแบบเสื้อผ้าด้วยอะไรอย่างงี้ ก็เลยเหมือนประยุกต์ใช้ระหว่างการวาดรูปกับการออกแบบเสื้อผ้า ก็เลยอยากเรียนสาขาออกแบบแฟชั่น เพราะว่าถ้าไปเรียนวาดรูปหรือว่าจิตรกรรมโดยตรงคิดว่าต่อยอดในอาชีพก็คือยังนึกไม่ออกว่าจะไปทำอะไรต่อนะตอนนั้น แล้วพอได้รู้ว่ามีสาขาออกแบบแฟชั่น ก็เลยลองมุ่งเน้นที่จะไปเรียนแฟชั่นเลย ไม่มีคณะอื่นในหัวเลย จุดเริ่มต้นของแบรนด์ LEELA ก็คือตอนจบใหม่จะทำเป็นอาชีพดีไซเนอร์ก่อน ตอนทำดีไซเนอร์ไปด้วยอะไรเงี้ยก็คืออยากที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เพราะว่าถ้าเด็กจบแฟชั่นเนอะอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ บวกกับอยากหารายได้เสริมจากเงินเดือนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ด้วยที่ว่าตัวเองเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ผู้หญิงแล้วก็อยู่กับเสื้อผ้าผู้หญิงมาค่อนข้างเยอะ อยากทำเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ได้ด้วยหลักๆ ก็เลยอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชาย แล้วก็บวกกับความเอาเป็นตัวเองเข้าไปใส่ในแบรนด์ด้วย แนวน่ารักสดใสผู้ชายสไตล์เกาหลี K-pop streetwear แต่ว่าผสมผสานความเป็น street ready to wear กับงาน craft งานฝีมือเข้าไปในตัวแบรนด์ด้วย เพราะว่าเป็นความชอบตั้งแต่เรียนโดยส่วนตัวอยู่แล้ว ที่เป็นคนชอบงาน detail เย็บปักถักร้อยอะไรอย่างนี้จะถนัดมากกว่าพวกสายมินิมอลคือตอนนี้เทรนด์เสื้อผ้าผู้ชายก็จะมีความเป็น LGBT androgyny ก็คือไม่จำกัดเพศอะครับเป็นยูนิเซ็กที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ ตอนนี้ทางแบรนด์ก็จะมีขายอยู่ใน Instagram Lazada แล้วก็มีฝากขายที่มัลติแบรนด์ที่สยามนะครับ ก็คือชื่อร้านว่า LEELA Official นะครับ จริงๆ ทักษะเอามาใช้เกือบทุกแขนงวิชา ไม่ว่าจะเป็นการทำ pattern ตัดเย็บ ออกแบบ หรือว่า skill ทางด้านกราฟิก การใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเอามาใช้หมดทุกอย่างเลย เพราะว่าตั้งแต่จบไปแล้วเราทำงานไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาไหนอะไรเงี้ยครับ มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลย ตัวเองก็แทบจะทำมาเกือบทุกสาขาอาชีพในวงการแฟชั่นแล้ว เพราะว่าจบไปก็มีทำตั้งแต่ production ทำตั้งแต่ออกแบบดีไซน์ VM Visual Merchandise การจัดหน้าร้านต่างๆอะไรเงี้ยครับ เพราะอย่างที่มอก็จะมีสอนตั้งแต่ออกแบบตัดเย็บ pattern รวมไปถึงกราฟิก การจัดหน้าร้าน VM อะไรเงี้ยครับ วิชา VM ก็สำคัญนะครับ เหมือนเอาไปต่อยอดในการทำอาชีพได้ เพราะว่าคนก็หันไปทำอาชีพ VM กันเยอะ แล้วก็ได้เงินค่อนข้างสูง โดยอาจารย์ที่มาสอนก็เป็นอาจารย์นอกเหมือนกัน เป็นระดับ head ของตามห้างชั้นนำที่เขาทำ VM อยู่อะไรเงี้ยครับ อยากฝากน้องๆที่อยากเรียนแฟชั่นนะครับ ถ้าเราชอบแล้วเราคิดว่าชอบกับมันแล้วสามารถอยู่กับมันได้จริงๆ ก็เรียนได้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้หลากหลาย แฟชั่นไม่ได้เรียนมาแล้วเพื่อไปเป็นช่างเย็บผ้า แต่ว่าเราสามารถแตกไปทำสาขาวิชาอื่นได้ เพียงแค่ทุกคนต้องมีความอดทน มี passion กับมันจริงๆนะครับ